เอาไปล้างมือป้าขี้ดิน
สบายดี
นี่มันบ่
สบายดีพี่น้องไปมินไปโรงเรียนลูก
เอาไปล้างมือป้าป้าจอกมาไปล้างนะ มีแต่ขี้ดินโอ้ เฮ็ดหยัง ขี้ดินเข้าตาบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ คือเฮ็ดเป็นแม่น
ดินกระตาได้มาเสร็จกันแน่
ผมผมจอกมา
อาหารเช้าพี่น้องแกงปลา
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ปลาเทียน ค้างไว้อัน
เอายังไม่พอ
ห่อเขา
โอเค
ย่านบ่หอดอยู่
กินน้ำบ่
โตสองตัว
เออแม่แกงปลา
กินมาลูก
เอาไปกินน้ำก่อนตัวนะ
กินเด้อกินเด้อสัน
มาพอนะ
แม่บ่พาไปปักสองเด้อนี่ แม่บ่พาไปเซเว่นนะ
เช็ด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 เบื้องหน้านี่ มีแต่ขี้ดิน เอาไปเช็ดออกปะ
อย่ามาถ่วงเลยพี่น้องขั่วหก ยันดุปาก เก็บคนเดียวสืบหลายคน
คนงาม ผมใช้มันออกเลย
อืมหอนเลย
แม่ละตอน น้
อ่ะเย่ไปใส่ยาที่กินเขา
ำโอ้ยอีด้วย
อย่าเอาอย่าเอาเอื้อยเอื้อย
ก็โตไปตักโตไปตักโตไปตักโต
ไปใส่
ไป
ไปเอาแม่รถจกตัวนั้นตัวอยู่ห่างไปเอามา เอารถจก ไปไว้ ตกแรง
อึบ
อย่าออกไปได้เพื่อนกินข้าวอะไรจะไปเล่นมา อย่าออกไปมันเปื้อน เอามามันแดดนะไว้ไว้คนที่ตกอีกแล้วนี่
มาสิมามามันเล่นรถ หึ กี่ข้าว
ไปดูมาไอ้บ่เอา
ทีแรกเพิ่นขึ้นเทิงบ่เยอะนี่ก็ได้
บ่แน่
ฮ้อนนะลูกฮ้อนนะ
เฮ้ยฟังกันมากินข้าว
ห้องเขายังเขาบ่อยากดอก
มูดาจะปะปะมู
ตื่นมาหมุนขึ้นตูบ
กินเต่าบ่นอนยังกินเต่า
ห้องไผได้ โอ้ยน้อยส่งเจ้าหั่นนะ
บ่จะมาที่
พอเอ้ย
แล้วนั่งดูบวง สบายดีพี่น้อง
อ่าตัวตัน
อิหยัง
ตัวตันกินเต่า เอาไป อืมเลยอาจารย์กิน
กินบ่
อะไรนี่โอ้บะโบ
มักบวบ บ่มักบวบ
นี่ก็ไม่ตาตัวน้ำ อันนั้นกินนอนให้จำเลยนะ
ไปส่งก็ลูกจุเสียว
ใจมูบ่
ดูใช่หมูอ่ะ ลูก
เอาใจมูมัน
ดู
มันนั่น
เป็นยังไงอ่ะนั่งลงมา
ที่ แต่ แต่ มาเยอะเลยอ้า อะไรมากันเลยบ่ มาบะบ่ไปจ้ะ น้ำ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 
ฮ้อนได้ลูก ฮ้อนได้ฮ้อนได้
น้ำมา
เอาเอามัมก็ลูกเอามัมก็เดี๋ยวเดี๋ยว
จะกินน้ำเลย
มามั่มก็จะไปโรงเรียนนะ
กินน้ำเลยนี่นี่น้ำจัดน้ำ
เออตาจำนี่รถจ้ะ
คอยลูกคอย อืมอืมกินกินกิน
เอาเข้าปากรถเอาเข้าปากรถ
เอาเข้าเอาเข้า
เด้อน้ำอร่อยจันนะมา
อืมอร่อยกันกินดิล่ะ
อร่อยจันน้ำอร่อยจันน้ำ
หืม น้ำหยังที่กินน้ำ
มันห่อนแห้งได้นี่
อ่ะอร่อยจัน
โอ้ย ปนว่าอร่อยกันก็กิน
มาสั่นเอาเข้าปาก
กินน้ำเด้อ
มันห่อนได้ค่ะมันห่อนได้ค่ะ
แม่หมูมัน หมูมัน
เอา เออกินรถยำยำปฏิจูกินนะยำ
มันบุกินแล้วมีปากโต
ปลา อ๋อ
กินข้าวซ้ำก็ไม่ลูกอีก
กิน อ้า
เลือกกันยัง ป้าแกงที่แล้วกันยังคุณเมื่อ อืมหนูหอมมั้ง
อร่อย
กินกับข้าวให้มันอร่อย โอ้ย กินกับข้าวให้มันแซ่บ
อันนู้น
เยี่ยม
อยากไปนอกเด้อ เอามาให้แม่กินในน้ำนะ บีบน้ำให้ขอยกินนะ
อืม
บอไปบีบไม่
กิน นะ กินบดแหวะแหวะนะ มาเชียว น้ำมามาน้ำ
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ
มันหอนนะฮะ
ปงลงก่อนปงลงก่อน
โอ้ย
บัวแม่บน บน นุ่ม
มันฮอดมันฮอด
มันฮ้อนลูก
บน
หมอ ไปเคย
อิ่มบ่แม่
อืมอิ่มละห้างมึง
บ่อิ่มเอาใหม่ อ้ายมาเดี๋ยวเวียน อือ มาบ่อิ่มนะ
อิ่มได้ซะจับสองคำเลย
เอาใจน้ำนี่
น้ำลวกมันหลุดน้ำมันเป็นผัก สร้างหนังไก่มัน
ตัวแม่ละตัวน้ำ
ใครดื้อนะ
แม่ละตัวน้ำดู
แม่ลาคนงามดื้อ
มันฮอดนะลูก
แม่หมูมันนี่หมูมัน ตั้งปลา ต่อไป
กินจุป่า
เดี๋ยวเอามา เอามาเห็ดตก เอาทำเห็ดตก อืม ไปชมกินบ่คะ
เนี่ย
มาไปชมกิน ไปบ่กินข้าวบ่ได้ไปชีวิต บ่ได้ไปปกซอง
ป้าปะตอนกินเอาเจ๊กิน
เอากินข้าว
กินเจ๊
กินเค้กไผ่
กินเจ๊มันนี่
มันวันเกิดเอื้อยเพิ่นปลาลุง วันเกิดน้องมินนี่ ครบรอบเก้าเก้าปี เนี่ยนะเพิ่นเนาะ
อืม
กว่ามสิบปีเฮ้ยข่อยบ่ทันฮอดมอ หอด หอดแล้วลูกเป่าแน่อืมเป่าแน่ เป่าแน่ลูก
ตาโล
เป่าเด้อเป่าเด้อ
เออน้ำเปล่าบนน้ำไป น้ำน้ำบอก
อืม
อะไร
อืม
อ้าวมันไม่มีอะไรนี่ และและ อะไร น้ำเลย มินเด็แม่มิน
ไม่ได้แม่นไม่ได้แม่น
อะไรนี่
เอาแล้วแม่ขอสูบน้ำให้
กี่เพชรและ กี่เพชร
ไม่ใช่แม่ อืม
กี่เพชร
ให้ถอดเนาะ
และกี่เพชร และกี่เพชร เพชรเพชรเพชรไหนไหน ไหนจดเพชร
แกงปูแกงปลาพอกินแต่ตอนมันร้อนๆโอ้ยแต่เย็นแล้วแล้ว
เนี่ยนะมันอยากข้าว
มันจะเบิด
แม่ แม่
อืม
น้ำ น้ำโลกินน้ำน้ำโล
กินก่อน
กิน
เออบอกกินบอกกิน
กินก่อน
น้ำน้ำ
กินก่อน
ไอ้กินน้ำกิน
จะไปให้ไพ่ตัวน่ะ
ต้องไม่ได้ต้องน้ำ
ป้างจอกค่ะบ่
เอาได้
<laughs> หมอลืม เบิดมาแบบ
โอ้แล้วนะ
อืม
โอ้แล้วนะ เป๊ะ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 
อืมขอบใจเด้อ
น้ำเป๊ะ จ้าจ้า
ขอบใจเด้อ
จ้าจ้า
โดย
เลยเลย
กินหรือไหม
เวลาพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีบายดีลูก
เฮงๆรวยๆพี่น้องวันที่หนึ่ง
เฮงๆจ้า
เฮงๆรวย
ป้าลุงคุณตาคุณยายถือหวยเด้อพอน้องกรสิได้กินขนมนำเนาะ น้องกรบอกหวยป้าลุงลูกหวยออกหยัง
อ๋อปิน
ฮะ
ๆเลขออกยังลูกเลขออกยัง
เลขสีออกหยัง หาหยังลูก
หาตอน
โอเคพังกันเด้อพี่น้องน้องกรบอกเลขมานี่หาสอง สิบสองหาสองเลขมาเนาะ ไปแล้วสบายดี